What?
เบิ่งหยัง เบิ่งน้ำแน่
โอ้ย
เอา เบิ่งน้ำนี่
ห่วย
What? What? What?
Oh my god.
What?
อุ้ย นี่ยังเนี่ย อุ้ย โอ้เข็มขัด ผู้ใดมาใส่ในนี่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย
What?
เอา ป๊าดโถ เกี่ยวเขาไหม
เอา เกี่ยวจังใดก็ได้ตัวหน้าข่อยแหม
ป๊าดโถ เอา
What?
เอาอันไหน
What?
เรียกเอา เอาอันไหน
เอานี่ละ เอาโลดอันนี้
อ๋อนี่เตะ
เอาโลด
นั่นมันหลายบ่
เออ นั่นมันหลายโพดเนาะ
นั่นมันหลายพอติ
แต่แซ่บแต่ว่า เอา โอ้ย What? What? อิหยังน่ะ มา
What?
นี่ เอายังไปเมื่อกี้นี่ โอ้ What? เอานี่ เอานี่
เอา
กินอันนั้นโลด กินอันนั้นละ เอา เอา โอ้ย
เอาของเจ้า เดี๋ยวลืมนั่น
What?
บ่กินบ่
บ่กิโลกิโล
หืม
แซ่บบ่
อืม หืม อืม
กิโลกิโล อุ้ย เอา คือบ่มีเนื้อบัดนี้แตงโมอีหยังเนี่ย โอ้บ่ได้กินซ้ำ